ไม่ หืม ร้องทำไม ดูน้องไหม ดูหลาน โดดไปไหนล่ะ มาจุ๊บแม่เหรอ ไปเข้ากรงหาแม่ไหม ไหนมีนมอีกไหมให้น้องกิน มีนมอีกไหม ไหน ให้น้องกินนม อ่ะ หลุดแล้วคนนั้นนมหลุด อ่ะ มีนมอีกไหมเนี่ย ให้คนนี้กินอ่ะ อ่ะแย่งกัน อืม เดี๋ยวแม่เก็บ ลืมตากันหมดแล้ว อีกหน่อยก็จะวิ่งซนกันเต็มห้องแล้วทีนี้ หืม จะซนกันเต็มห้องแม่เลยเนี่ย ไปไหน ชื่ออะไรดีเราอ่ะ สีเทาล้วนเลย บ้านนี้ไม่เคยมีแมวสีนี้ เออ สีแปลก หัวเทาอ่ะลูก หืม เป็นสีออกเทา คนนี้ยังหาช่องนมไม่เจอ คนนี้หานมไม่เจอเหรอลูก เอามามานี่ อันนี้นี่ อ่ะ นี่นี่ จุกนี่ พี่เทาเขาไม่กินละ เทาไปไหน สีเทาไปไหนลูก เทาเทา ไอ้ดมตูดแม่ สำลีเป็นอะไร แม่มีจุกนมกี่จุกเนี่ยฮะทำไมลูกหาไม่ได้ ทำไมลูกเข้านมไม่ได้ อิ่มยังแม่เสือ อิ่มยัง พี่สำลีเป็นอะไรอะฮะ หนูเป็นอะไร น้องจะเล่นด้วยก็หงุดหงิดหนูอะเป็นอะไร ฟุดฟุดฟิตฟิตฟัดฟัด น้องเขาจะเล่นด้วยอ่ะ แล้วหนูเป็นอะไร กินข้าวยัง กินข้าวกินน้ำ ไม่เอาไม่เอาหาเรื่องทะเลาะเป็นไรเนี่ยหงุดหงิดอะไร หงุดหงิดอะไรเราอะฮะ หงุดหงิดอะไร หงุดหงิดทำไม หงุดหงิดทำไมมีเพื่อนเยอะแยะ ฮะ เคยอยู่คนน้อยอะไรหงุดหงิดเหรอพอมีเพื่อนเยอะอะ ฮะลูก เฮ้ยห้ามฉี่บนนั้นนะ มีใครไปฉี่บนถาดป่ะน่ะ เอ้ยใครเกาะขาแม่ เอาเอาเอาเสือน้อยไปกระโดดเหยียบน้อง เอาเอา ใครทำอะไร มีเศษอะไรตรงนั้นป่ะเนี่ย เศษอะไรอ่ะ เศษกระดาษอะไรอ่ะ ก๊อกน้ำตรงนี้รั่วเปียกเลยไม่น่าพวกหนูมันนอนกันมันเย็นใช่ไหม น้ำมันรั่วใส่พื้น โอ้ยรั่วเยอะนี่นาน้ำเยอะ เดี๋ยวต้องแก้ท่อแล้ววันไหนเนี่ย ถึงว่าเดี๋ยวมันนอนตรงนี้เย็นกันใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมพี่สามสี พี่สามสีห้ามแหย่น้องแรงนะพี่สามสีชอบเล่นแรง รู้ไหมรู้ไหม ไม่ต้องเล่นกับน้องแรงนะแหย่น้องแรงนะ แล้วเดี๋ยวแม่จะเข้าห้องนู้นละเก็บ ห้องนี้